สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้ระบบวีดีโอคอลพบแพทย์ของหน่วยงานกระดูกและข้อที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับ หลังจากท่านได้ลิงก์มาเข้าสู่ระบบเนี่ยก็จะเข้ามาที่หน้าจอของ DIES นะครับ ซึ่งเป็นระบบวิดีโอคอลของเรานะครับ กรอกชื่อผู้ใช้ที่ได้ส่งไปให้ทาง LINE หรือทาง SMS นะครับ อันนี้เป็นชื่อผู้ใช้ตัวอย่าง นี้นะครับ รหัสกรอกไปครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ดังนั้นกดยอมรับเงื่อนไขและกดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ จริงๆ รหัสผู้ใช้ก็คือ HN ของเรานี่เองนะครับปึ๊บระบบได้ทำการregister ชื่อของคนไข้ไว้เรียบร้อยนะครับ อย่างนี้ก็ชื่อนายทดลอง นามสกุลตัวอย่างคลิปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเตรียมตัวกดไปที่คุณพยาบาลก่อนนะครับ เพื่อให้คุณพยาบาลทำการสื่อสารเพื่อรอพบกับคุณหมอนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วเนี่ย คุณพยาบาลก็จะทำการส่งข้อความมาทิ้งไว้นะครับ คุณพยาบาลก็จะเขียนว่า สวัสดีค่ะ ถ้าพร้อมเข้าไปพบคุณหมอแล้วเนี่ย กดวิดีโอคอล วิดีโอคอลอยู่ด้านล่าง ใต้ลักษณะชื่อของคุณพยาบาลนะครับ คือปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ ก็จะมีคุณพยาบาลรออยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ โอเค สักพักหนึ่งเนี่ย รอสักครู่เนี่ย เมื่อคุณหมอตรวจคนไข้ก่อนหน้านี้เสร็จเนี่ย คุณหมอก็จะทำการเข้ามาร่วมคอลอีกคนหนึ่งนะฮะ โอเค ก็จะเห็นว่าตอนนี้มี 3 คนละ หลังจากนั้นเนี่ย คุณพยาบาลเขาก็จะออกไป แล้วก็เราก็ทำการคุยกับคุณหมอต่อได้นะครับ หลังจากคุยเสร็จปุ๊บ เราก็กดออกจากหน้าจอนะครับ หลังจากคุยเสร็จ โอเค เท่านี้ก็จะทำการวิดีโอคอลกับคุณหมอได้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นข้อมูลต่างๆเนี่ยก็จะมีพยาบาลซึ่งจะโทรติดต่อกลับไปเพื่อประสานงานวันนัด และก็การรับยาทางไปรษณีย์อีกครั้งนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ